สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านจานนะคะ พบกันกับตอนที่สองนะคะ เรื่องการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนมาทำการทดลองนะคะอ่าซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือนะคะอ่า แก้วพลาสติกใสนะคะ แต่คุณครูใช้ขวดน้ำแทนนะคะ ตัดขวดน้ำแทนสองน้ำสีนะคะคุณครูใส่ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ อ่าสามช้อนพลาสติกนะคะสี่แท่งแก้วคนสารนะคะ ห้าเกลือนะคะ เกลืออยู่ในนี้นะคะ หกน้ำแข็งนะคะ เรามาเริ่มทำการทดลองได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เรานะคะ เทน้ำแข็งลงไปเลยนะคะ เทน้ำแข็งลงไปนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลย ปึ๊บ อ่า พอเทลงไปแล้วนะคะ ตั้งทิ้งไว้นะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตผลที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งทิ้งไว้สามนาทีก่อนนะคะ อ่ะโอเค ครบสามนาทีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะครบสามนาทีแล้วเราก็สังเกตผลที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีนะคะ หยดน้ำเล็กๆนะคะ เกาะอยู่ข้างภาชนะนะคะอ่าอันนี้นะคะ อ่าหยดน้ำนี้มาจากไหน มาจากไอน้ำที่อยู่ภายนอกนะคะ ในอากาศนั่นเองนะคะ เมื่อได้รับความเย็นนะคะ มันก็จะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำนะคะ เปรียบเสมือนน้ำค้างนะคะ ที่อยู่ในธรรมชาตินะคะอ่ะทีนี้ ต่อไปนะคะทำการทดลองต่อโดยการเติม เกลือลงไปสัก สองช้อนนะคะ อ่ะ เติมลงไปเลยค่ะ สองช้อน นะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วคนสารคนนะคะ อ่าคนคน คนเลยค่ะ คนให้ ให้เกลือละลายกับน้ำแข็งนะคะ คนให้เกลือละลายกับน้ำแข็งนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ตั้งทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ เราจะมาดูผลการทดลองอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาดูผลการทดลองกันนะคะ อาจจะเห็นได้ว่านะคะ เมื่อเราเติมหลังจากที่เราเติมเกลือลงไปนะคะ ก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เกาะที่ข้างๆภาชนะนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะซูมให้เห็นชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ อ่าจะมีเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆนะคะ เกาะอยู่ข้างภาชนะนี้นะคะอ่าเกิดจากอะไรทำไมหยดน้ำจากตอนแรกที่เป็น ไอน้ำเล็กๆนะคะ เกาะอยู่ข้างข้างภาชนะนะคะ หลังจากที่เติมเกลือลงไปแล้วเนื่องจากเกลือนะคะ ไปช่วยทำให้น้ำแข็งนะคะ มีจุดเยือกแข็งที่ต่ำลงนั่นเองนะคะ มีอุณหภูมิต่ำลงนะคะ จึงทำให้ หยดน้ำที่อยู่ที่ภาชนะนะคะ เกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองนะคะ การทดลองนี้นะคะ เปรียบเสมือนได้กับการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะ ซึ่งการเกิดน้ำค้างก็คือเกิดจากละอองน้ำนะคะ ที่รวมตัวกันเป็นหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่บนพื้นดินใกล้กับพื้นโลกนั่นเองนะคะ ส่วนการเกิดน้ำค้างแข็งนะคะก็น้ำค้างแข็งก็มาจากน้ำค้างนั่นเองนะคะ ณ อุณหภูมิที่พื้นผิวโลกนะคะ มีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศานั่นเอง จึงทำให้น้ำค้างกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ